ผมจะมาทำภารกิจถ่ายโอนเงินไปให้ทีม Blyth Spartans นะฮะ ซึ่งเป็นทีมที่เพิ่งขึ้นมา เพิ่งขึ้นมาอยู่บนลีก อ่า Conference League นะฮะ จริงๆเคยขึ้นมาแล้วแหละ แล้วก็ตกไปยาวนานมาก แล้วก็เพิ่งขึ้นมาตอนนี้อยู่อันดับสุดท้ายนะครับ ผมจะทำการช่วยเหลือเงินนะฮะ ซึ่งไม่อยากให้ตกชั้นไปอีกนะครับ Blyth Spartans นี่นะฮะ เพิ่งขึ้นมาครับ แล้วก็หายไปกี่ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี แปด ปี เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสาม ปีนะครับ เพิ่งจะกลับขึ้นมา Conference League ตอนนั้นอยู่ Conference League มา สี่ ปี แต่แรกเริ่มเนี่ย ทีม Blyth Spartans อาจจะอยู่นอกลีกไปเลยนะฮะ ไม่ได้อยู่ใน Conference League จะไม่สามารถคุมทีมได้ จริงๆผมอยากคุมมากเลย Blyth Spartans พอเซฟอื่นอ่ะ ได้คุมอยู่หลังจากที่ขึ้นมา ที่จะทำภารกิจ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าอะไรดีอะ Mission เหรอ Mission to transfer Mission to transfer to Blyth Spartan ละกัน ภารกิจถ่ายโอนเงินไปให้ Blyth Spartan สืบเนื่องมาจากผมเนี่ย ไปยื่นซื้อนักเตะตัวหนึ่ง คือเจ้าตัวพอควินเนี่ย จากเชลซีในราคา สิบแปด ล้านปอนด์ แล้วเชลซีปล่อยแต่บอร์ดของผมเนี่ย มันบอกว่า unrealistic เดี๋ยวไปดูข่าวนะครับ อ่าเนี่ย ขึ้นอย่างเงี้ยครับ บอร์ด บอร์ด บอกว่า อ่า because they think the offer is unrealistic คือราคามันเกินจริงเกินไปนะฮะ ผมก็เลยรู้สึกโมโหกับบอร์ด ก็เลยจะทำการถ่ายโอนเงินไปให้ทีม Blyth Spartan ที่เพิ่งขึ้นมาพอดี ค่าพลังนี่สวยงามมากเลยนะครับ แต่ค่าพลังซ่อนเร้นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มีขี้เกียจเปิด อ่า โปรแกรมมาดูนะฮะ อายุ ยี่สิบ แต่ตอนนี้ผมยื่นซื้อไปใหม่แล้วแหละ ด้วยการใช้เงินสด สิบ ล้านปอนด์ แล้วก็ ลงเล่นในลีกอีก สิบ ล้านปอนด์ เป็น ยี่สิบ ล้านปอนด์ เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้บอร์ดอะยอม ยอมจ่ายเงิน อ่ะ ผมจะซื้อตัวหนึ่งจาก Blyth Spartan ฮะ คือ Craig Wright นะฮะ Craig Wright เอ้ยไม่ใช่สิ ตัวไหนนะ ตัวไหนสักตัวนี่แหละ แต่ตัวเนี้ยผมซื้อมาแล้ว Craig Wright คือ ผมจะติด option ก็คือติดทีมชาติหนึ่งนัด แต่ก็จ่ายไปร้อยล้านปอนด์ อันนี้คือกำลังจะทำให้ Blyth Blyth Spartans ได้ร้อยล้านปอนด์นะฮะ เพราะว่า save เนี้ยผมคุม Yeovil Town เคยทำ story มาแล้วหลายซีซั่น ตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมคุมอังกฤษอยู่ ตอนนี้ผมคุมอังกฤษอยู่ ผมก็เลยซื้อเจ้า Craig Wright เนี่ย เข้ามาแล้วก็ดึงติดทีมชาติ แล้วผมจะทำการซื้อตัวจาก Blyth Spartans เพิ่มเติมอีก เพื่อที่จะจ่าย option เสริมติดทีมชาติอีกร้อยล้านปอนด์ในอีกหลาย ๆ ตัว ตอนนี้ผมทำทีมโยวิลเนี่ย อ่า เป็นทีมที่รวย รวยมาก ๆ ดูไฟแนนซ์นะฮะ หนึ่งจุดห้า ล้าน หนึ่ง หนึ่งพันล้าน หนึ่งพันล้านปอนด์นะฮะ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ หนึ่งจุดห้า พันล้านปอนด์ ผมจะทำการถ่ายโอนเงินไปให้ Blyth Spartans เยอะ ๆ เลยนะฮะ และอาจจะ อาจจะหนีไปคุม Blyth Spartans ด้วยเทคนิคใดเทคนิคหนึ่ง อย่างเช่น ไป add manager Blyth Spartans แล้วก็ แล้วก็ retire ออกแล้วไปเอาและเอาชื่อผมเนี่ยที่คุม Yeovil Town เนี่ยไปยื่นขอคุม Blyth Spartans นั่นก็อีก นั่นก็คืออีกเทคนิคหนึ่งโดยการที่ไม่อยากจะเสียชื่อของผมไป เสีย อ่า history ของผมไปนะฮะ หรือไม่ก็ add manager ใหม่แล้วคุม Blyth Spartans ใหม่ไปเลย เป็นอีก manager หนึ่งไปเลย ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ ตอนนี้มา มาทำการถ่ายโอนเงินก่อน เพราะโมโหบอร์ดมาก เดี๋ยวมาดู มาดูกัน ว่าจะซื้อตัวไหนเพิ่มอีก ที่เป็นชาวอังกฤษจะได้ดึงติดทีมชาติอังกฤษ อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ยืนซื้อไปนะครับ เนี่ยนะ ก่อนหน้านั้นน่ะ ผมใช้เทคนิคนี้ Free After First League App นะฮะ แล้วกดไปร้อยล้านปอนด์ แล้วบอร์ดมันบอกว่า unrealistic นะฮะ ซื้อไม่ได้ ผมก็เลย เปลี่ยนเป็น First International และกดไปเลยครับร้อยล้านปอนด์ แล้วก็พอย้ายมาแล้วก็เรียกติดทีมชาติ เงินก็จะ ไปสู่ทีม Blyth Spartans ฮะ เทคนิคนี้บอร์ดจะยอมนะฮะ บอร์ดจะยอม ยอม ยอมให้เราซื้อ แต่ว่าเทคนิค อ่า ลง ลงเล่นใน ลงเล่นในลีกเนี่ย บอร์ดจะไม่ค่อยยอมนะครับ แต่ติดทีมชาติบอร์ดยอม ใช้เทคนิคนี้ไปนะครับ อ่ะ หนึ่งตัว เรามาดูตัวอื่นๆอีก อ่ะ ทีมชาติอังกฤษตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสำคัญของไบร์ท ให้ไบร์ทใช้ไปก่อน อ่า มีตัว request request ขอขึ้นบัญชีขายเอง ทีมชาติอังกฤษ อ่ะ มา เอาโอ้โอ้โอ้กดโลนเฉย เอ๊ะ กดบายไม่ติด อ่ะครับผมก็ first ใช้ option นี้ไปเลยนะ อุ้ย อ่ะ เอาละ เอา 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 มัวซัวไปละ เอา เอา แล้วก็กดไปเลยร้อนล้านปอนด์นะครับ สองตัวแล้วนะ อ่า รวมเป็นสามแล้ว กับไอตัวหนึ่งที่ได้ ได้มาก่อนหน้านั้น ดูตัวที่ไม่ค่อยสำคัญของไบรท์สิ ที่ไม่ค่อยได้ใช้ จริงๆอยากช่วยเหลือไบรท์ด้วยแหละ อยู่อันดับสุดท้ายแล้วด้วย อยากเข้าไปช่วยคุมเหลือเกิน แต่ เราก็ทิ้งโยวิวไม่ได้ อุตส่าห์ทำ อ่า สตอรี่มาตั้งนาน อ่า ไหนดีล่ะ อ่ะ ตัวนี้ละกัน ทีมชาติอังกฤษ มา จบอีกสักหนึ่งตัว เหมือนการฟอกเงิน คล้ายๆการฟอกเงินเลยนะครับ ให้ด้วยเสน่หาไปเลยนะครับ ตัวนี้ดีไหม ตัวนี้ปล่อยยืม อ่ะ ซื้อเลยแล้วกัน อ่ะ ทีมชาติอังกฤษหรือเปล่าขอดูซิ อ่า โอเค อังกฤษ ประจวบเหมาะผมคุมทีมชาติอังกฤษด้วยไง ก็เลยใช้เทคนิคนี้ได้ ได้สะดวก ไปร้อยล้านปอนด์ โอเค มา เดี๋ยว <laughs> ไปสปาร์ตันไม่ขาย ทำไมล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่มค่า ค่าตัวไปสักหน่อยแล้วกัน สักหนึ่งแสนปอนด์ขายมา แหม ยังจะมาหวง อุตส่าห์จะช่วย อ่ะไม่ปล่อยอีก ตัวไหนเนี่ย ตัวเดิมเหรอ อ๋อเหมือนไบร์ทไม่ยอมปล่อยนะ เพิ่งได้มาฟรีแล้วปล่อยปล่อยโลน อ่าน่าจะอยากเก็บไว้ใช้มั้ง ได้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  ตัวอื่นก็ได้อังกฤษตัวนี้อ่ะมาอ่ะตัวนี้ก็เพิ่งซื้อ อ่ะตัวนี้ก็เพิ่งซื้อเดี๋ยวไบร์ทซื้อตัวนักเตะเยอะจัง โอ้โหซื้อมาเพียบเลยนะฮะ ใช้ไปสองแสนกว่าปอนด์ โอ้ซื้อมาเพียบเลยนะครับ คือเสริมเสริมทัพหนักหน่วงเลยหลังจากขึ้นมาคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาลนี้ โอ้โห สามสิบสี่ตัวในทีม Blyth Spartans เนี่ยอยู่ในเมืองนิวคาสเซิลนะฮะ มีอยู่ save story หนึ่งคือ save story ของนิวคาสเซิลนะฮะแล้ว Blyth Spartans ขึ้นมาในคอนเฟอเรนซ์ลีกพอดีผมก็เลย add manager คุมไปแล้วก็สร้างเป็น story ใหม่ขึ้นมาเป็น Blyth Spartans เลยฮะ โอ้เวลาเจอนิวคาสเซิลนี่อย่างมันเลยนะฮะ ดาร์บี้แมตช์เมืองนิวคาสเซิลไปหาอ่านได้หรือไปดูได้ใน story ของ Blyth Spartan ไอของ Blyth Spartans นะครับผมมีไว้อยู่ ใน Facebook อ่าตัวไหนดีอ่ะตัวนี้แค่แค่นี้พอแล้วกันอ่ะ ไปก่อนนะครับ มา อ่ามีแข่ง อ่าเดี๋ยวจะ มันจะผมจะ save save หยุดจุด record นะฮะ อ่ามันจะ ข้ามวันไป โดยการหยุด record เนี่ย ผมจะ record ในเหตุการณ์สำคัญแล้วกันนะครับ อันไหนไม่สำคัญผมจะทำการ stop ไว้อย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมมันข้ามไปข้ามมานะครับผม ต่อสัญญานะครับ เจ้าตัวนี้ มา น่าจะหายไปสักสี่ร้อยล้านปอนด์ โมโห โอเคได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับ นี่นะฮะเทคนิคติดทีมชาติ ร้อยล้านปอนด์บอร์ดจะยอมนะฮะแต่เทคนิคติด ติดอ่าเขาเรียก ลงเล่นในลีกเนี่ยบอร์ดจะไม่ยอมนะครับนี่นะฮะมาแล้วหนึ่ง อ่าตอนนี้ยังเรียกติดทีมชาติไม่ได้นะเพราะว่าทีมชาติน่าจะมี จะมีแข่งเร็วๆนี้ อ่ะวันนี้พอดีเลย ต้องรอหลังจากนี้ไปเดี๋ยวค่อยเรียกติดทีมชาติใหม่ ตัวนี้ Blyth Spartans ไม่ยอมขาย อ๋อโอเคไม่เป็นไร อ่ะเอาแค่ไหนแค่นั้นแล้วกัน อ่ามีแข่ง ฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโอเค นี่นะคือตัวนี้นะครับ ติดทีมชาติหนึ่งนัดร้อยล้านปอนด์นะครับ อ่าจ่ายเงินไปให้ Blyth Spartans ไปแล้วนะครับร้อยล้านปอนด์นะฮะ Blyth Spartan อ่า Blyth Spartans รีชีฟหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะฮะจาก เจ้าอ่าคริสไรท์ติดทีมชาติอังกฤษหนึ่งนัดนะครับนี่นะฮะ โอเคไปดูไบรท์นะฮะน่าจะ list แล้วนะอ่านี่ list แล้วนะครับไฟแนนซ์รวยแล้วนะครับ โอเค เกิดจากความโมโหของบอร์ดโยวิลที่ไม่ยอม ให้เงินไปซื้อนักเตะนะครับ เออ จ่ายเงินเล่นๆเลยนะครับ จาก หนึ่งจุดห้า ล้านตอนนี้น่าจะเหลือ หนึ่งจุดสี่ นะ อ่าเหลือ หนึ่งจุดสี่ เหลือ หนึ่งจุดสี่ โอเค เออโมโห โมโหบอร์ด นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม พอทำทีมรวยล้นฟ้าแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็ เอาเงินไปให้ทีมอื่นๆนะฮะอย่างทีมที่ชื่นชอบของผมอย่าง Blyth Spartans นี่ฮะ โอเคครับผมภารกิจเสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะถือว่าเสร็จสิ้นไปแล้วการตัวอื่นก็ จะเสร็จสิ้นตามมาแต่ขอ ปิดอ่าภารกิจนี้ไป ตอบอ่าแต่เพียงเท่านี้แล้วกันโอ้โหลิ้นพันกันดีใจที่เสียเงินร้อยล้านปอนด์แหม โอเคครับผมใครทำทีมรวยแล้วหรือรวยเกินจน เพดานไฟแนนซ์มันขึ้นศูนย์นะลองทำตามนี้นะครับลองทำตามนี้ เงินจะได้ตกลงมานะฮะ เหลือสัก สองพัน ล้าน พันล้านก็ พอแล้วครับไม่ต้องทำเงินเยอะเกินไปนะฮะเพราะว่า ทำเงินเยอะแล้ว อ่าระบบเกมมันบั๊กนะฮะระบบเกมในไฟแนนซ์ มันจะบั๊กนะฮะ จบเพียงเท่านี้ครับผม อ่า อ่า ภาษาอังกฤษคืออะไร Mission Mission to transfer to Blyth Spartan จบแล้วนะครับ จะมี เรื่องราว Challenge หรือเทคนิคอะไรสนุกสนุกขำๆ หรือมีความรู้สาระหรือไร้สาระก็ตาม ฝากติดตามรอบหน้าด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับผม สวัสดีครับ